สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะตัวนี้แนนจะบอกว่า ทั้งแปลงตัวนี้นะคะ แนนจะปลูกแนนเอาดินใส่ในตะกร้าเข่งนะคะ แล้วก็ปลูกแบบกลางแจ้งนะคะ ตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้ก็คือบริเวณร่องของโรงเรือนนะคะ ดังนั้นตรงนี้จะเป็นแดด 100% นะคะ แนนจะปลูกผักกลุ่มนี้นะ ก็คือ ตัวนี้เป็นโคลาบี้นะคะกะหล่ำปมค่ะกะหล่ำปลีกะหล่ำดาวแล้วก็บรอกโคลีนะคะนั่นจะลงให้ทุกคนดูกันว่า1ต้นนะคะเวลาเราปลูกให้เราลงในกระถางหรือว่าลงในตะกร้าเข่ง1ตะกร้าเข่งก็คือไซส์เบอร์6นะคะถ้าเป็นกระถางให้ทุกคนลงในกระถางไซส์15นิ้วนะคะอันนี้โคลาบี้ค่ะทุกคนปลูกลงในกระถาง6นิ้วตอนนี้กำลังจะเริ่มมีหัวเล็กๆแล้วนะคะออกปมแล้วนะก็จะย้ายลงในตะกร้าเข่งนะคะ นี่ รากสวยเลยทุกคนอันนี้นะคะเมื่อกี้แนนได้ทำการปรุงดินแล้วนะคะใส่ปุ๋ยคอกลงไปแล้วแล้วก็ จะลงปลูกนะคะ ชึบ ฝังลงไปเลยค่ะทุกคนแล้วก็กลบนะคะ ระดับดินก็คือให้ดินอยู่ตรงร่องนะคะทุกคนให้ดินอยู่ตรงร่องแล้วก็ทั้งหมดนี้จะเป็นกะหล่ำปลีนะคะกะหล่ำปลีส่วนตัวนี้ทุกคน หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะอันนี้คือต้นกล้าของ อันนี้กะหล่ำ เขาเรียกว่าอะไรอะ กะหล่ำลูกเล็ก <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ สวยมากเลยทุกคนแนนจำชื่อไม่ได้เขาชื่อว่าอะไรอะกะหล่ำดาวกะหล่ำดาวกะหล่ำดาวหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ฝังลงลึกๆอันนี้ต้นสูงแนนจะฝังลงลึกๆ อะไรอ๋อ ออมแซบ
ไอ้นี่พริกด่างนี่เท่าไหร่
ส่วนตัวนี้เป็นกะหล่ำปลีนะคะกะหล่ำปลีพันหนักนะคะอันนี้จะหัวใหญ่นะคะเขียวเข้มแล้วก็ได้น้ำหนักดีนะคะ1กระถางของแนนกระถาง6นิ้วแนนจะเปลี่ยนลงในตะกร้าเข่งทุกคน ฝังเลยดินแนนใช้ดินเก่านะคะดินเก่าที่ปลูกต้นไม้แล้วก็เอาไปกองไว้